ช่วงที่ถือว่าแบบพีคที่สุดของการเป็นตลกของพี่ศรีคือช่วงไหนคะชีวิตตลก
พีคนี่คืออะไรครับพี่
ประสบความสำเร็จ
<laughs> แบบเออดังมากๆมี
อ๋อ
สุดๆค่ะ
คนให้ความสนใจเยอะๆ
ชีวิตผมเกิดมาผมไม่เคยว่าผมประสบความสำเร็จผมไม่เคยคิดว่าผมดังไม่เคยคิดอะไรเลยแต่คาเฟ่ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมอยู่กับพี่โน้ตเนี่ยผมได้วันละเป็นหมื่นนะต่อคืน
โอ้ย
ยังไม่ได้เลยคือ สามพัน ถึง ห้าพัน
ต่อวันนะคะ
ต่อวันนะ
อืม
แล้วสมัยก่อนถ้าเกิดเป็นศุกร์เสาร์เนี่ยผมจะรับค่าตัวจากพี่โน้ตเนี่ย เจ็ดพัน แปดพัน
ค่ะ
ถึง หมื่นสองพัน ก็มี สองหมื่น ก็มี
อ
อืม
ต่อืคืนต่อวันนะครับ
ม
ที่มันที่ที่มันมากกับน้อยคือจำนวนที่หรือจำนวนทิป
ค่ะ
จำนวนค่าตัวแล้วก็สถานที่ด้วยครับ
อืม
อาร์ตเนี่ยอย่างอย่างรู้ว่าดาราคาเฟ่จ้าง สามพันห้าร้อย
ค่ะ
ต่อคณะนะ
ครับ
อีกที่หนึ่งอาจจะจ้าง เจ็ดพัน ก็มี
อ
เพราะ
ืม
อืม
ตลกดังอะสมัยก่อนพี่คือพี่โน้ตพี่เป็ดอะไรต้องคือคาเฟ่ต้องยอมอะ
ค่ะ
คืนหนึ่งก็วิ่งลอกแบบหลายที่มาก
ใช่ครับพี่ใช่ครับผมก็อย่างน้อยแปดเก้าที่อะมันจะไม่ได้เหรอวันละหกเจ็ดพัน
ค่ะ ค่ะตอนแรกเลยหวังว่าจะเป็นนักร้องแต่ตอนนี้พอมาทางตลกแล้วเนี่ยมีแอบเก็บความฝันไว้ไหมคะว่าฉันจะลองร้องเพลงดูอีกสักทีสิเผื่อว่าความฝันในการเป็นนักร้องจะกลับมาอีก
ถ้าผมตอนนั้นผมก็ไม่ไม่คิดแล้วผมก็ปล่อยมันนะอะไรก็มันจะเกิดก็ปล่อยมันคือถ้าเกิดผมสมัยก่อนนะถ้าผมมีตังค์ผมอัดเพลงผมอาจจะดังไปแล้วก็ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าการร้องเพลงมันต้องใช้เงินซื้อเพลง
ค่ะ
ต้องใช้เช่าห้องอัดเสียงทุกอย่างอะ
เข้าห้องอัด มิกซ์โอ้สารพัด
ถูกต้องอย่างน้อยต้องมีห้าหมื่นการทำเพลงต่อต่อต่อเพลงนะฮะ
อืมค่ะ
ต่อเพลงเนี่ยค่าเพลงก็โหอย่างน้อยต้องมีสองหมื่นอะไรเงี้ยเราไม่มีตังค์ไงสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เราก็ทำทำเล่นๆก็ไม่ไม่ได้อยากดงอยากดังเลยเพราะว่าเราไม่คิดว่าตัวเองดังทำเอาใจรุ่นพี่ฉอดอะพี่ <laughs> คือคนสมัยเนี้ยรุ่นรุ่นเราเนี่ยมันไม่มีฟังแล้วเพลงลูกทุ่งอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
เราอย่าไปว่าเลยว่าลูกทุ่งมันทำไมต้องคนมันเชยก็มันยุคมันโอ้โหมัน
ไม่มีเพลงลูกทุ่ง
พี่สีพูดไปพี่ฉอดเขาฟังลาลิซ่าแล้วจ้ะ
เจ็ด
ไม่ได้ฟังอย่างเดียวเต้นด้วย
จริงๆ
แสดงว่ากินลูกชิ้นยืนกินมาแล้วเนี่ย
อ่ะแต่ณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเรามีความสุขกับการเล่นตลกไหมโอ้มันประสบความสำเร็จจังเลยมันได้เงินเยอะจังเลย
ใช่ฮะ
อืม
มันก็มีความสุขอยู่แล้วมันสนุกอยู่แล้วยิ่งทีมเวิร์กสมัยรุ่นที่กลับมาอยู่กับพี่โน้ตอีกอ่ะมีพี่โน้ตมีปาค้ามีพี่ถั่วและมีกระลอกมีพี่เลมีจอร์ดอะไรเงี้ยพอมันสนุกไง
ค่ะ
มันได้เล่นเต็มที่มันก็สนุกแล้วไปไหนมันก็โอเคคน
อืม
ซึ่ง
ต้อนรับ
อันนี้จะบอกว่าบางคนทันช่วงของยุคคาเฟ่
ค่ะ
บางคนคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นแต่บางคนไม่ทันแล้วนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงวันนี้มีคลิปของพี่ชูศรีในการเล่นตลกบางส่วนนิดๆนะฮะมาให้ดูกันให้หายคิดถึงครับ
สายันต้องขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับท่าน สวัสดี รักสายันไม่ต้องมากครับท่าน รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆท่านสายันก็พอใจแล้ว รักสายันสงสารสายัน อย่าลืมอุดหนุนเทปเจเจตปรินด้วยครับท่าน วันพรุ่งนี้เป็นกำลังใจกับสายันด้วยนะครับที่โรงภาพยนตร์จอมทองรามาจังหวัดเชียงใหม่
ครับโอ้
วันที่สองสุไหงโกลกวันที่สามกาฬสินธุ์
วันที่สี่
วันที่สี่จันทบุรีวันที่ห้าเชียงรายวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดสายันเดินสายออสเอนเจลิสเก้าสิบ
โอ้
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ
งานเต็ม
สายันนอนครับท่าน ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลินจี อยู่ลพบุรี คนดีไปขายปลาดุก ไปอยู่ชุมพรขายที่นอนและขายฟูกร่ำรวยจากขายปลาดุกเดี๋ยวนี้เธอฟลุกขายปลาสลิด
แล้วมึงร้องนี่ละนาดกูตียังไงอ่ะ ไอ้นักร้องหน้าด้าน ปลาสลิดมึงก็จะเอื้อน
<laughs> อุ้ยมีคนร้องเพลงดีขนาดนี้นี่เอง
เสียงเพราะนะเนี่ย
ก็แหมพี่อ้อยได้ที่หนึ่งอะเนาะ
ค่ะ เอ้ย
นี่แต่พอดูแล้วคิดถึงบรรยากาศแบบนี้จังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เชื่อไหมผมไม่กล้าดูอะผมอาย
เนาะ
ทำไมอะคะพี่สิ
ผมเป็นคนที่แปลกแม้กระทั่งจะทำอะไรแล้วแต่ละคร on air หรือว่าของเก่าๆผมไม่เคยเก็บสะสมเลยนะแล้วผมก็ไม่ดูด้วยผมอายตัว
ค่ะ
มันเขินใช่ไหมเห็นแต่เดี๋ยวเขิน
เอง มันเขินนะมันเขินเนี่ยมุกพวกนี้ในใน YouTube มันเด้งขึ้นมาซึ่งผมไม่เคยนั่งดูเลย ผมอาย ไม่รู้เป็นไงพี่ฉอดจริง
ไม่แต่จะบอกว่าตลกมันต้องครบเครื่องจริงๆนะคะร้องเพลงได้ร้องลิเกได้คือมันต้องมีความ entertain ในหลายๆส่วนหลายๆอย่างมากๆเลยอะ
อาศัยประสบการณ์ด้วยครับและผมอีกอย่างมันอายุมากนะพี่พี่อ้อยคือผมชอบดูลิเก
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่ง โคตระของผมเนี่ยคือลิเกเหมือนกันนะมีแม่กับผมที่ไม่เป็นลิเก
ค่ะ
เคยหัดนี่โอ้ยหัดนี่ดัด ตื่นเช้ามาตีห้าเนี่ยดัดเนี่ยอาร์ต
เพื่อให้มือมันอ่อนใช่ไหม
ให้มืออ่อน
ใช่ใช่ดัดอย่างนี้ต้องเอามือเอาเข่าดันอย่างนี้ด้วยแล้วก็เอาน้ำข้าว น้ำข้าว
ทำไมต้องเอาน้ำข้าวคือ
คือให้น้ำข้าวอุ่นๆให้ให้มันอ่อน
อ๋อเหรอ
ให้ให้กระดูกอ่อนเส้นเอ็นอะไรอ่อนแล้วก็มือมันจะตั้งวงสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วหัดลำลำนี่ต้องให้เหงื่อออกนะถ้ามันเหงื่อไม่ออกนี่แม่ให้กินข้าว ไปสอนไปไปหัดสามวันผมก็โดดหนีกลับบ้านแล้วผมไม่เอา
อืม
ไม่ชอบเล่นแต่ชอบดูลิเก
อืม แต่จริงๆแล้วนอกจากจะให้เสียงหัวเราะกับคนดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังต่อยคนดูด้วยใช่ไหม
โอ้ยพี่อาร์ตอย่าพูดอย่างนั้น ไม่มีแค่เอากระถางทุ่มเฉยๆ
โอ้ ไม่ใช่เอาจริงๆ ถึงถึงขนาดนั้นเลยเหรอไม่มั้ง
ไม่ มีมี
เอาเอากระถางทุ่มคนดูเหรอ
ไม่ใช่มันคนขี้เมา
ก็คนดูเลย
คือ คือคาเฟ่สมัยก่อนเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะพี่ฉอดไม่ใช่ว่ามาย่ำยีอะไรคนดูคนดู
ค่ะ
คนเมาเนาะตลกกับคนเมามันของคู่กันแล้วตลกกับนักร้องมันก็ของคู่กัน
ค่ะ
ไปเล่นบางทีคนเมาก็อาจจะไม่ชอบเรา
อื
อาจจะแซวมั่งเสียงดังโวยวายมั่งคุย
ม
เขาตะโกนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอตะโกนขึ้นมาเลย
ใหญ่ ใช่บางทีก็ขำตายแล้วไม่เห็นขำเลยไฟเลิกเลย คราวนี้พวกเรามันเก็บกดน่ะ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้แล้วเราเล่นไม่ได้อะไม่ใช่ผมนะพวกพี่โน้ตพี่เป็ดงั้นแหละ ดักรอคาเฟ่
อืม
รอจนกว่ามันมันจะออกมา
ค่ะ
แล้วที่ต่อไปก็ไม่ไป ที่ต่อไปก็ไม่ไปเล่นนะรอมันคนเดียวพอออกมาเท่านั้นแหละเละ
ค่ะ
ขึ้นลงพงลงพักกันมั่วหมด
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆตลกไปตีคนดูไม่ใช่เขาด่าพ่อล่อแม่เราอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเดี๋ยวนี้ไม่มีละเพราะมันก็ไม่มีคาเฟ่ด้วย
อืม ค่ะ <laughs> คือไม่มีไปด้วยเลย
ครับ
นะ
เมื่อสักครู่ได้ยินคำว่าตลกกับคนดูใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ตลกกับคนเมา ตลกกับนักร้องนะฮะ
แหมพี่อั๋นตลกกับนักร้องเนี่ยมันของคู่กันอยู่แล้วครับ
แล้วกี่คู่ล่ะฮะ
โอ้ทุกที่
อ้าว
แล้วแต่ร้อยพ่อพันแม่บางทีคนนั้นชอบคนนักร้องคนนี้ชอบตลกคนนี้นักร้องชอบนี้
ค่ะ
คือผมประเภทหมาหยอกไก่
แต่แต่ไก่ดูเป็นไก่เป็นแบบเป็นเล้าๆเลยนะคะ
หน้าตาไม่ดีแต่ใช้
ถึง ถึงขั้นได้ชื่อว่าเป็นคาสโนวาได้นี่ไม่ธรรมดา
พี่พี่ พี่อ้อยไปสืบมาได้ยังไง
<laughs>
เห็นว่าเลยนะสิบหกวันสิบห้าคนอ่ะ
ยังไงคะ
ช่วงนั้นเชิญพี่โน้ตเชิญยิ้มไปเดินสายใต้
ค่ะ
เริ่มแรกคือชุมพรชุมพรระนองสุราษฎร์นครไล่ไปถึงนู่นเลยยะลาที่สุดท้าย
ค่ะ
คืนสุดท้ายคือวันที่สิบหก ต้องกลับ เลยไม่ได้นักร้อง
อ๋อไม่งั้นก็คือสิบหกวันสิบหกคน
ครับนอกนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบห้าคืนเนี่ย
นี่คือเราตั้งใจเก็บแต้มมาถามจริงตอนทำ
ค่ะ
คือมันเขามาหาเองเราไม่ได้ไปจีบ แล้วคณะพี่โน้ตแปลกนะพี่ฉอด
อืม
เลิกเสร็จปั๊บห้ามไปเดินมั่วตัวกับคนดูปะปนไม่ใช่ยิง
ค่ะ
เลิกเสร็จให้กลับเพราะว่ามันเดี๋ยวมีอันตรายอันตรายคนขี้มงขี้เมาชอบบ้างไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ห้ามไปเดินให้คนดูเห็นก่อน
เอาแล้วสาวๆเขาจะมาหาได้ไงอะคะ
มันมีกลเม็ดครับพี่
นั่นแน่
เออบางทีเล่นเล่นไปหน้าเวทีอย่างเงี้ยพี่โน้ตเราพักโรงแรมอะไรเนี่ย
อื
พูดใส่ไมค์เลยเหรอ
ม
เออ เอาสมมติอันโฮเทล พี่โน้ตก็จะบอกอันโฮเทลไงแล้วพี่อยู่ห้องไหนอ่ะสองศูนย์สี่โอ้พี่
ที่พูดนั่นคือของจริงหมดเลยเหรอ
ของจริง
เป็น
ตั้งใจสื่อสารให้รู้
นี่แหละคือคำที่มาของคาสโนวาเขาแหละพี่โน้ตนี่แหละ
อ๋อ
ไม่แล้วเราแล้วแล้วเราตั้งใจพูดแต่ทุกคนได้ยินกันเยอะแยะมาก
แล้ว ใช่
แล้วเราเลือกไม่ได้เลยนะแล้ววันมาแล้ว
แล้วเกิดมาเยอะๆล่ะคะ
ก็โหคณะเรากี่คนน่ะ มาคนเดียวก็ตายนี่ คณะเราคิดมาโหยมาเป็นที่เป็นสิบ
โอ้
มาเป็นสิบ
ย
อ๋อค่ะ
อย่างสมมติเนี่ยเราเล่นเนี้ยพี่โน้ตพี่อยู่ห้องเบอร์อะไรสองสองศูนย์สี่โอ้โหพี่อยู่ติดผมนี่ผมอยู่สองศูนย์ศูนย์หก โอ้โหพี่ได้ข่าวโรงแรมนี่ผีดุมากเลย
อืม
เราทำยาวไงสีไม่นอนผมไม่นอนนะเดี๋ยวคืนนี้ผมก็ดื่มแล้วก็นั่งล็อบบี้ทั้งเช้าแหละเชื่อไหมว่ามาเต็มเลย
อืม อือหือ
มาล็อบบี้เหรอ
มาที่ล็อบบี้เต็มเลย
อื
ค่ะ ในตอนนั้นน่ะ
ม
ไม่ได้คิดจริงจัง แต่คิดว่ามันเป็นแค่ความสนุกเหรอคะพี่
ใช่ครับมันก็
ค่ะ
ตลกคือทุกคนอะผมกล้าพูดได้เต็มปากอะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นความชั่วร้ายอะไรเงี้ยมันมันเป็นมันเป็นวัฏจักรของตลกกับนักร้องคาเฟ่ของคู่กันมันมัน
อืม
มันเจอกันน่ะ
ค่ะ
มันเจอกันทุกวันด้วยยิ่งต่างจังหวัดเงี้ยพอเห็นตลกกรุงเทพมาเนาะโอ้
ค่ะ
ยข้างใครตายเยอะ
อืม ในวันที่
แม่
<laughs> ในวันที่ตอนนั้นเหมือน
หัวเราะ
เหมือนทุกอย่างประสบความสำเร็จไปหมด รายได้ก็ดีประสบความสำเร็จไปหมด
ครับ ครับ
พี่ศรีเคยหลงระเริงไปกับสิ่งที่เราได้มาในวันนั้นหรือเปล่าคะ
หลงละเริงเลยสมมติวันนี้ผมได้ห้าพันผมใช้หมด
ค่ะ
ผมใช้หมดเลย
คือใช้กับ drink กับ
ดริงก์กับ
enjoy เที่ยวเตร
ถูกต้องอืมเก็บไว้ค่า
ค่ะ
motel hotel นะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยคือวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเราก็ได้
ค่ะ
พี่ผมคิดอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ไม่เก็บเลย
ไม่ไม่เก็บเงินเอาไว้
ไม่มีเก็บไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ชีวิตก็ไม่เคยลำบากพ่อแม่ไม่เคยอดลูกไม่เคยอดอะไรประมาณนี้
อืมค่ะ
แต่แล้วเราซื้อบ้านซื้อรถซื้อลงทุนหรืออะไรหรือไม่เลยกระจายสลายตามน้ำพริกไปหมด
ใช่ตอนที่มาคิดได้ตอนเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเลิกกับครอบครัวหมดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะไม่ได้แฟนคนปัจจุบันนะก็ซื้อบ้านให้แม่หลังหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
ค่ะคือ
คือเชื่อไหมอย่างที่บอกว่าได้คืนหนึ่งเป็นหมื่นหรือบางคืนสองหมื่นลองคิดนะนั่นคือต่อคืนในสมัยก่อนนะ
ค่ะ ใช
ใช่
่
มันแป๊บเดียวคือ หมื่นหนึ่งเนี่ยร้อยครั้งก็ล้านแล้วนะแต่ผู้ชายคนนี้ดังอย่างยาวนานมาก
ก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ไม่เคยมีเงินเก็บในชีวิตถึงล้านเลยเหรอ
มีเต็มที่ในบัญชีสี่แสน
อืม
สี่แสนบาทไม่เคยจับเงินล้านด้วยก็เกิดมา
ค่ะ
จับแค่สี่แสนเท่านั้นเอง
อืม
ไม่เคยไม่รู้ว่าล้านนึงมีกี่ปึกยังไม่รู้เลยแต่รู้ว่าสี่แสนมันมีแค่นี้
อืม ค่ะ
ก็ไปเข้าบัญชีเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
มองกลับไปพี่ศรีเคยเสียดายไหมคะว่าเฮ้ยทำไมไม่เก็บตังค์เนาะ
ไม่เคยเสียดายฮะผมคิดตลอดเวลาว่าตั้งแต่บรรพบุรุษผมก็ไม่มี
ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าใครคิดอย่างผมบ้างผมไม่รู้เพราะผมเป็นคนที่ไม่สนใจในอะไรในชีวิต
ค่ะค่ะ
ผมไม่ซีเรียสผมไม่เครียดผมไม่อิจฉาผมไม่ริษยาใครใครดังใครอะไรผมปล่อยเรื่องของเขา
อืม
ผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆแล้วเงิน
ค่ะค่ะ
อืม
ทองผมไม่สนใจด้วยได้มาผมให้เมียหมดจะมีเมียกี่คนผมให้หมด
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงสัตย์จริง
อืม
มีเมียกี่คนให้หมดด้วย
ครับ
แล้วแล้วตกลงมีเมียกี่คนนะฮะ
ก็คนนี้เลิกคนนี้เลิกคนนี้เลิกไงไม่ใช่มีทีเดียวโถพี่อาร์มพี่อย่าพูด
อ๋อ
แล้วแล้วมีแบบเปย์สาวๆอื่นๆไหมคะ
อย่างนั้นเลย ก็มีครับ มี
อืม
ค่ะ
พี่ฉอดจะแหวนเพชรสักวงไหมล่ะพี่
นี
แน่แน่ แหมถ้าไม่งั้นเขาจะเรียกว่าคาสโนวาตัวจริงเหรอ
ใช่
อ่ะเราฟังมาแบบนี้ผมว่าหลายคนไม่สงสัยแล้วว่าเขาเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้แล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าคาสโนวาแต่คนที่เริ่มต้นเรียกคนคนนี้ว่าคาสโนวาคือผู้ชายคนนี้ครับคุณโน้ตเชิญยิ้ม
เคยมีชีวิตคู่กับตลกด้วยกัน
ก็เล่นกันสวนกันไปสวนกันมาก็เจอก็สีวัดีจนหลังๆไม่ต้องไหว้หรอกรักกันเถอะ
ฮะ
คืนที่สามคืนที่สี่จนเป็นเดือนน่ะ เป็นผัวเมียกันดีกว่าอยู่บ้านเดียวกันเถอะมามา ก็เสร็จ
Club Friday Show.